สวัสดีค่ะ มาดามแอนพาชิมกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันที่เดิมที่
<laughs>
Emquatier แต่วันนี้เราอยู่กันที่ชั้น 8 ที่ร้าน Potministry ค่ะ
เฮลิกนะคะโอเคค่ะ
ใช่แล้วโอ้ยจะบอกว่าร้านนี้อาหารไทยร้านลานตาเข้ามาก็กลิ่นเครื่องเทศขมุง
ยังไงคะ อ๋อ
ฉุยมากเลยนะ
ร้านนี้คอนเซ็ปต์เป็นไงครับ
คอนเซปต์จะเป็นอาหารไทย
มาดาม
4 ภาคค่ะ
โอ้อาหารไทยสี่ภาคนะ
ใช่แต่ signature ของเขาก็คือนี่เลยหม้อไฟ 4 ภาค
อ๋อ
จะเห็นว่าแบ่งเป็น 4 ช่องปกติหม้อไฟเราจะเห็นแค่ 2 ช่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นช่องน้ำซุปละช่องก็คือภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคกลาง
อ๋อ ภาคเหนือจะออกแนวเมื่อกี้เขาบอกว่าแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างนี้นะคะเออ
ใช่คือเป็นน้ำจิ้มแหนมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละต้มแหนมรสชาติจะออกเปรี้ยวหวานเดี๋ยวถามพนักงานให้มาอธิบายกันดีกว่าว่า4 ภาคแล้วเป็นไง
<laughs> แหนมอะไรสักอย่าง อ่า ได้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 โอเคค่ะ
น้ำซุปสี่ภาคนะคะ เริ่มต้นกันจากที่ภาคเหนือก่อนนะคะ
ค่ะ
ภาคเหนือจะเป็น
ช่องไหนครับอืม
ตัวนี้ค่ะ
อ๋อช่องนี้โอเคครับอันนี้เป็นไงฮะ
ค่ะลักษณะจะเป็นสไตล์ต้มแหนมหมูยอนะคะ
อ๋อ
ต้มแหนมหมูยอจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะเป็นสไตล์
เปรี้ยวหวานโอเค
เมื่อกี้เห็นไหมเราจับ
ภาคเหนือเป็นสูตรโบราณ
keyword ได้ตรงแหนม
เออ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 โอเค
ค่ะ ขออนุญาตแนะนำภาคต่อไปเป็นภาคอีสานนะคะตัวนี้ค่ะ
อ๋อนี่อีสานช่องขวาเนี่ยนะฮะอ๋อโอเครสชาติจะเป็นไงครับ
ช่องขวานี้นะคะ ลักษณะจะเป็นสไตล์แจ่วฮ้อน
โอเคครับ
ต้มแซ่บชา
ต้มแซ่บต้มแซ่บแซ่บบอแซ่บบอ
อ๋อแล้วอะไรอีกฮะ
ค่ะขออนุญาตแนะนำภาคใต้ค่ะตัวนี้นะคะ
ภาคใต้ อ่า
สีสันจะเข้มข้นนิดหนึ่งเขาจะมีลักษณะรสชาติเป็นต้มส้มแกงเหลือง
อ่าจะเป็นอะไรฮะ อ๋อแกงเหลือง
จะ
ใช
ค่ะ
เปรี้
่
อ๋อ
ยวๆเผ็ดๆไหมเปรี้ยวเผ็ด
อีกช่องก็ต้องเป็นภาคกลางใช่ไหมฮะ
ภาคกลางใช่ค่ะภาคกลางของเราจะเป็นสไตล์เกาเหลาหม้อไฟนะคะ
อ๋อเกาเหลาหม้อไฟค่ะอ๋อ
ใช่เป็นสูตร
โอเค
น้ำ
คือแบบว่า
แล้วอันนี้อะไรฮะเนี่ยเยอะขนาดนี้
อันนี้น้ำจิ้ม4ภาคเหมือนกันค่ะแล้วด้านนี้2ถ้วยนี้จะเป็นภาคเหนือ
อ๋อเหรอ อ๋อ
3ถ้วยจะเป็นอีสานแล้วก็
เฮ้ยภาคใต้ก่อน
ภาคใต้
ภาคใต้ก่อนภาคใต้สามถ้วย
เหนือ
อ่า
ใต้อีสานแล้วก็กลาง
อ่าโอ้โห มาม่าฮะอะไรเนี่ยโอ้โห
อันนี้
โอ้
โอ้โห
เกสเกสดูเร็วเกสโอ้เกสดูเร็วฮะ
ควันพวยพุ่งมากค่ะ
หวยพุ่งมากเลยค่ะเป็นไงฮะ
Presentation ชนะเลิศค่ะ
โอ้ display มาดีมากเลยนะฮะเนี่ย
คิดดูสิขนาดเด็กๆเมื่อกี้เนี่ยอยู่กันมุมนู้นยังวิ่งกันมาเลยค่ะ
เออ เป็นไงฮะเด็กๆเป็นไงฮะฮะ <laughs> โอ้เล่นกันมันเลย
อ่ะอันนี้คือกุ้งแช่น้ำปลานะคะให้ดูชัดๆเอาเด็กๆเป่าสิ
อ๋อแช่น้ำปลานะครับ อืม
นี่เห็นกันชัดๆเลยกุ้งเขาตัวใหญ่มากเลยส่วนอันนี้จะเป็นออเดิร์ฟเมืองค่ะเขาเรียกว่าเป็นออเดิร์ฟเมืองก็คือ
อ๋อ โอเค อ่า เป็นไรฮะ ออเดิร์ฟเมืองเหรอฮะ กินเมืองเป็นอาหารเหรอฮะ
ไม่ใช่
อ๋อไงฮะ
เหมือนคำว่าอู้คำเมืองอะไรอย่างงี้ข้าเจ้าก็จะเป็นอาหารของชาวเหนือนะคะ
อ๋อ อ๋อชาวเหนือชาวเหนือค่ะ
จะเห็นเลยเขาจะมีน้ำพริกอ่องมีน้ำพริกหนุ่มมีไส้อั่วอะไรอย่างงี้
อ่า อ่าแล้วจานนู้นล่ะคะจานนู้นน่ะ
ตอนนี้
เออส้มตำอะไรนะอ๋อมแอมเหรอ
ส้มตำดองแดงดองแดง
น้อง
ดองแดง
น้องแดงอ๋อมันคืออะไรฮะน้องแดงเนี่ย
เขาจะเห็นเส้นขนมจีนไหมมันเหมือนเป็นส้มตำแล้วก็ใส่ขนมจีนด้วยแต่ขนมจีนเขาจะพิเศษเป็นเส้นอ้วนๆเหมือนลอดช่องเนี่ย
อ๋อ อ๋อเหรอคะอ่ะแล้วต่อไปนี่เป็นอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นอาหารใต้นะคะเป็นแกงปูใบชะคราม
อาหารใต้ค่ะ อ๋อ ปูอะไรชาม
ใบชะครามหลายคนอาจจะเคยลองกินแล้วคือจะบอกว่าอร่อยมากเลย
โอ้ โอเคค่ะ
แล้วก็มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะอีกชุดหนึ่งแล้วค่ะโอ้โห
อันนี้เป็นเครื่องของหม้อไฟ
เยอะมากค่ะเครื่องหม้อไฟนะอ๋อเป็นเนื้อหมูใช่ไหมคะ
เครื่องหม้อไฟนะคะเป็นชุดหมูนะคะเป็นชุดหมูคุโรบุตะนะคะ
เป็นหมูค่ะ อ๋อหมูดำค่ะหมูดำ
เป็นหมูดำค่ะ
คุโรบุตะค่ะ
จะบอกว่าเครื่องล้นมากเลยอ่ะ
เออ เยอะมากเลยนะเนี่ยโอ้ให้ดูกันชัดๆนะฮะ อันนี้แล้วแต่จะต้มภาคอะไรก็แล้วแต่เลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วแต่ลูกค้า
เออให้ดูชัดๆนะโอ้โหเนื้อหมูนะ
เยอะมากมีทั้งแบบว่าเนื้อหมูมีตับมีหมูหมักนะคะแล้วก็
เออมีลูกชิ้นลูกเชิ้นด้วยนะคะ
มีหมูซี่โครงหมูหมูตุ๋นด้วยแล้วก็ผักแบบเป็น จะบอกว่าแม้แต่เครื่องดื่มเขายังมาแบบว่าฮารุฮารามากเลยค่ะอันนี้เป็นน้ำกระเจี๊ยบน้ำผึ้งค่ะ
อืม
สีแบบเหมือน
มาอย่างสวยงามค่ะ
เหล้ารำน้ำอมฤตเลย
อ๋อน้ำอมฤตเลยนะคะ
<laughs> แปลว่าอะไรน้ำอมฤต
อืม
อร่อยดีมันมีความหอมน้ำผึ้งอยู่ในตัว
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเราเริ่มชิมอาหารกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะเอาอะไรดีคะส้มตำอะไรก่อนดีไหม
เอาเพื่อให้สม
ส้มตำดองแดงก่อนนะ
หน้าตานะคะหน้าตาเนี่ยจีนผสมลาวนิด
อ่า อ่าอ่ายิ้มผสมลาว
เรามากินส้มตำดองแดงกันเลยดีกว่าค่ะ
<laughs> อ่ะ โอเคค่ะอะไรอันไหนที่เรียกว่าดองแดง
คือจะบอกว่า อันนี้ค่ะนี่
อ๋อดองแดงเหรอมันคืออะไรคะดองแดงแปลว่าอะไรคะ
อันนี้คือเส้นขนมจีนเส้นอ้วนๆที่เขาบีบเหมือนลอดช่อง
โอเคค่ะ
อันใหญ่ๆอ่ะขอชิมก่อนนะว่าเนื้อมันเป็นยังไง มันเหนียวนุ่มนะ
เหนียวนุ่มเหรอคะอ๋อ
มันแปลกดีแต่มันอร่อยดีแล้วก็เขาเสิร์ฟมากับหมูทอดแบบว่าเป็นกากหมูด้วยมาดามแอนกินจะผิดไหมอ่ะ แต่ก็ไม่สนอันนี้ใส่ปลาร้าด้วยนะ คือถ้าใครชอบนี่แบบว่าลาวคักๆค่ะ
เนียนเลย เริ่ม
จานที่สองเป็นแกงปูใบชะครามนะคะ
เออ
เราทลายใบชะครามมาหมดแล้ว
อ๋อละลายใบชะครามเรียบร้อยค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะ
อ๋อเป็นไงฮะ เผ็ดไหมฮะอาหารใต้ต้องเผ็ดนะ
อันนี้ไม่เผ็ดมากแต่ว่ามันมีรสแกงที่แบบ มันเผ็ดปลายอ่ะคำไปแรกๆก็ไม่เผ็ดมากนะ
เผ็ดไฟ อ๋อ
ตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้ว
<laughs> เอ้าสรุปเผ็ดไม่เผ็ดนะเนี่ยงงอ่ะ
คือกินคำไปแรกๆคำแรกๆที่เข้าไปมันรสยังไม่ออกแต่ตอนนี้คือเหมือนเผ็ดร้อนสไตล์แกงใต้เลย
เผ็ดเนี่ย อ่ารสยังไม่ออก อ๋อโอเคโอเค โหเป็นไงฮะอันนี้เป็นหมูใช่ไหมฮะหมูคุโรบุตะกับน้ำแกงน้ำซุปภาคเหนือฮะลองกินดูค่ะเป็นไงฮะ
หมูคุโรบุ ภาคเหนือ สุกแล้วยังสุกแล้ว
สุกแล้วค่ะอ่าได้แล้ว เออเป็นไงฮะ
ต้องกินกับน้ำจิ้มภาคเหนือไหมอ่ะ
น้ำจิ้มภาคเหนือค่ะมีสองอันเอาไหนคะ
เอามาสักถ้วยหนึ่งมา
อันนี้อ่ะนี่ฮะ
อันไหนก็ได้
อ๋อ
คือน้ำจิ้มภาคเหนือเขาจะเนี่ยอันนี้พริกเขียวๆนะคะเหมือนสไตล์พริกหนุ่มเลย
อ๋อ เป็นไงฮะ
ร้อนค่ะ
ร้อน <laughs> ร้อนเนี่ยอ่ะ
อร่อยหมูนุ่มมาก
เอามันนุ่มมากอ่ะใครสนใจก็มาทานกันได้ที่ร้าน
เขาก็
Pot Minister นะคะ Ministry โทษที
มินิสตรี
Pot Ministry นะคะชั้น 8ค่ะ
มั่ว โอเค ได้ค่ะ
The Helix ค่ะ
ขอตัวไปหม่ำๆก่อนนะคะอาหารเต็มโต๊ะร้านลานตามากนะคะคือ
โอเค เดี๋ยวขึ้น Facebook ให้ข้างล่างนะคะ
ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วก็อย่าลืมนะคะถ้ารักกันชอบกัน
โอเคค่ะ กินให้หมดก่อนเนี่ย ไงฮะรักกันชอบกันให้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะมาดามแอนวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ
วันนี้ ค่ะบ๊ายบายค่ะเกสกายค่ะ